มีเด็กอยู่คนหนึ่งความรู้ของเขาเนี่ยนะในเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยนะรู้จริงรู้ลึกรู้แบบทุกอนูอ่ะ
ชอบถึงขนาดที่ว่าให้พ่อพาไปเรียนโขนเลยครับ
โอ้ ดูจากตรงไหนถึงรู้ครับว่าน่าจะเป็นนิลนนท์ครับ
ถ้าเป็นปากลิงอะครับมันจะอ้าแล้วก็มีลิ้นโผล่มาครับแต่ว่าถ้าเป็นยักษ์จะเป็นยิ้มอย่างเงี้ยครับ
ชิวหาตายเพราะโดนอะไรตัดลิ้นครับ
จักรของทศกัณฐ์ครับ
โอ้ถูกครับ
หนุมานสุครีพนิลนนท์ทำลายพิธีตั้งอุโมงค์บำเพ็ญตบะของทศกัณฐ์ยังไงครับ
พ่อคุณแม่ครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะนี่ทุกคนถามหน่อยสิ
ค่ะ
เคยเรียนเรื่องรามเกียรติ์กันบ้างป่ะ
เรียนสิ
จำได้ใช่ป่ะจำได้เนาะ
จำได้
นิดหน่อยครับ
ถ้าให้เราอยู่ในวรรณคดีอยากเป็นตัวอะไรในเรื่องรามเกียรติ์
อยากเป็นนางสีดา
ทำไมถึงอยากเป็นนางสีดา
เพราะว่าสวยที่สุดในเรื่องเลยค่ะ
แตกแล้วลูก
แฟนคลับตั้งฉายาให้ผมเป็นลิงฮะหนุมานครับผม
เพราะว่าชอบความเร็วชอบความคล่องแคล่ว
มีเมียเยอะครับ
นี่
แม่
5,000 ตนกับอีก6 คนฮะ
โอ้ ทำไมถามถึงเรื่องนี้ล่ะพี่เอ
ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะต้องบอกอย่างนี้นะว่ามีเด็กอยู่คนหนึ่งความรู้ของเขาเนี่ยนะในเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยนะท้าได้เลยเด็กคนนี้รู้จริงรู้ลึกรู้แบบทุกอนูอ่ะ
เฮ้ยอาจจะไม่รู้ทุกเรื่องก็ได้พี่เอ
อ่ะหนูก็ไปเรียกเขามาสิแล้วมาคุยกันไหมล่ะ
มาเลยดีกว่าน้องอิคคิวจากนนทบุรี
มาเลยครับ
ครับ นี่
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
มาลูกมาตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คิวสวัสดีนะครับลูกครับ
ผมอิคคิวป.5 อายุ 11 ปีจากจังหวัดนนทบุรีครับ
นี่ เมื่อกี้นี่เราคุยกันเรื่องรามเกียรติ์
ครับผม
หนูชอบเหรอลูก
ชอบครับชอบถึงขนาดที่ว่าให้พ่อพาไปเรียนโขนเลยครับ
โอ้ หนูเริ่มจากอะไรอ่านหนังสือหรือว่าหนูไปดูโขนมาหนูถึงได้ชอบขนาดนี้
ครูแนะนำให้ไปอ่านหนึ่งบทครับแล้วผมยิ่งอ่านยิ่งสนุกครับผมก็เลยค้นคว้าจริงเลย
จำได้ไหมว่าบทแรกที่ครูให้ไปอ่านเรื่องอะไรเรื่องตอนไหน
สะกดทับครับ
นี่จำไม่ได้
ที่มีมายาลาบด้วย
ครับ
ในตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
สะกดทับกันหลับกันทั้งหมดเลย
อ๋อ ก็เลยสนุกเลยลูกเหรอ
ที่ไปเป่าปีใช่ไหมฮะ
พระอภัยมณีเป่าปีแล้วเขาหลับกันแล้วก็นางผีเสื้อมาขโมยไป
อ๋อ
เรื่องลูก
อันนี้คนละเรื่อง
ใช่ครับ
พอเราอ่านตอนนั้นแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยสนุกจังเลยเราก็เลยอ่านต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้เหลือไปเห็นพอดีหนูไม่ได้มาคนเดียวนี่ลูกหนูมากับใครครับ
มากับคุณยายครับ
ต้อนรับคุณยายเลยครับสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณยายมาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
แสดงว่าสนิทกันมากเลยใช่ไหมครับ
สนิทกันมากเลยครับเพราะคุณยายเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
สนิทกับคุณยายขนาดไหนครับ
ดูแลยายแบบ หาข้าวหาปลาให้ยายหายาให้ยายกินครับ
หายายกินด้วย
ยายไม่สบายเหรอครับ
ยายมีโรคประจำตัวค่ะ
เป็นอะไรบ้างครับ
เป็นปลายประสาทอักเสบแล้วก็เป็นเบาหวาน
ตอนนี้คุณยายมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็คือจะชาแล้วก็แบบ แสบร้อนตามเท้าอะค่ะเดินไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ตามองไม่ค่อยชัดค่ะ
ไม่ค่อยชัดแล้วมันต้องรักษายังไงอะคะ
ก็จะไปโรงพยาบาล <coughs> อิคคิวก็จะพาไปเจาะเลือดไปเอ็กซเรย์อะไรช่วงปิดเทอมอะเขาจะเป็นคน
พาไป
พาไปค่ะ
โอ้ไปดูแลคุณยายน่ารักมาก
ยายรักเขามากไหมหลานคนนี้
ก็ <laughs> มีคนเดียว <laughs> รักค่ะ
อิคคิวแล้วลูกรักยายมากไหม
รักมากครับ
ความใฝ่ฝันของอิคคิวคืออะไรครับ
ผมอยากไปเล่นโขนเพื่อได้ตังค์ให้ยายไปซื้อเตียงใหม่ครับ
ก็คืออยากเล่นโขน
ครับผม
แต่จริงๆแล้วก็คือเล่นโขนได้เงินด้วย ก็คือบวกกันไปเนาะถูกไหม
ครับผม
ถ้าเกิดจะให้เล่นปกติแล้วคุณครูสอนเราหรือเราไปเรียนหรือเราศึกษาทางไหนครับ
คือคุณครูจะสอนด้วยครับแล้วผมก็ศึกษาด้วยครับถ้าไหนผมไม่ได้ก็จะไปดู YouTube ไม่ก็ถามครู
นี่หมายความว่าถ้าเกิดว่าหนูเรียนจบชั้นป .6 ไปแล้วอย่างนั้นก็คงเข้าเหมือนนาฏศิลป์เหมือนกรมศิลป์อย่างเงี้ยเหรอลูก
ครับผม
มีแววไหม
ครูบอกว่ามีแววครับ
เล่นให้ดูหน่อยไหมฮะ
ผมเล่นเป็นเสนายักษ์ได้ครับ
คล้ายๆกับเสนาหอยอะไรพวกนี้ไหมฮะ
โอ้ใช่ครับ
เสนาหอยก็สูงไปต้องได้แค่เสนาลิง เนี่ยอาศัยพรสวรรค์ด้วยและพรแสวงด้วยที่มีในตัวของเขา
มีเป้าหมายที่อยากจะได้อะไรแล้วก็ทำเพื่อใครครับ
เตียงใหม่และที่นอนใหม่ให้คุณยายครับ
มาทำเพื่อคุณยายนั่นเอง
คุณยายเล็กครับตอนนี้เตียงแล้วก็ที่นอนเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเตียงขาเหล็กมันหักอะค่ะแล้วก็ที่นอนมันแข็ง
ค่ะ
เวลานอนแล้วมันจะรู้สึกปวดหลัง
มันไม่สบายนะครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
ความเก่งมีแน่นอนความดีก็มีด้วยอย่างที่พี่เอบอก
ครับ ความดีก็มีและความกตัญญูก็ล้นตัวจริงๆครับมันคือเครื่องหมายของเด็กดีจริงๆที่พามาด้วยในวันนี้เพราะเขามาสู้เพื่อคุณยาย
ใช่ ค่ะ
คุณยายผู้ที่ให้ชีวิตชุบเลี้ยงเขามาเพราะฉะนั้นเด็กดีอย่างหนูที่มาในวันนี้ครับทางรายการของเราก็เลยต้องมีของขวัญมามอบให้กับน้องอิคคิวครับ
ค่ะ ขอติดให้เลย และนี่นะคะเป็นเครื่องการันตีเลยนะคะว่าน้องอิคคิวของเราเป็นเก่ง
เก่งเล็ก
เก่งเล็กใจ
เล็ก
ใจใหญ่
ใหญ่
น้องอิคคิวครับ
ครับ
วันนี้เอาความสามารถความเก่งอะไรมาโชว์ในรายการครับ
ความรู้เรื่องรามเกียรติ์ครับ
ฉะฉานแล้วก็มั่นใจมากๆเลยอิคคิวครับหนูศึกษาเรื่องรามเกียรติ์มานานแค่ไหนแล้วครับลูก
มา2 ปีแล้วครับ
เชื่อว่าสิ่งที่น้องรู้อ่ะพี่เขาแทบจะรู้จักตัวละครทุกตัวในเรื่องแล้วถูกไหม
ครับผม
รู้จักแล้วรู้จักหน้าเขาด้วยไหม
รู้จักครับ
แสดงว่าต้องจำชื่อตัวละครได้ทุกตัว
และบททดสอบของเราในวันนี้นะครับชื่อเกมว่าทายซิใครเอ่ยชื่อเกมก็น่ารักเชียว
เราเป็นสายแบ๊วแหละ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมีภาพนะครับในเรื่องราวของรามเกียรติ์เป็นตัวละครของรามเกียรติ์นะครับให้ดูแค่บางส่วนแล้วก็ ให้น้องตอบว่าในภาพนี้คือใคร
โดยภาพปริศนาที่จะให้น้องทายนั้นก็มาจากหัวโขนตัวละครรามเกียรติ์ที่มีอยู่มากมายนับร้อยแม้จะมีพื้นฐานเรื่องโขนมาอยู่บ้างแต่บอกเลยบททดสอบนี้ไม่ง่ายครับ
พร้อมไหมครับน้องอิคคิว
พร้อมครับ
ทำให้เต็มที่นะครับ
ครับผม
เพื่อคุณยายเพื่อเตียงคุณยายนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับถ้าพร้อมแล้วภาพที่หนึ่งมาครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นทศกัณฐ์ครับ
ดูจากตรงไหนว่าถึงได้เป็นทศกัณฐ์ลูก
ตาและปากและเขี้ยวครับ
หนูคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนไหนของหัวโขน
น่าจะเป็นหน้าชั้นที่สอง
อ๋อ
เพราะว่าหน้ามีสองหน้า
มีสองหน้า
แล้วชั้นแรกเขามีกี่หน้าลูก
ถ้าเป็นหน้าหลักจะมีหนึ่งหน้าครับและหน้าข้างหลังจะมีอีกสามหน้าครับ
โอ้เหมือนที่มีสามหน้าแล้วชั้นที่สองแล้วลูก
ชั้นสองมีสี่หน้า
แล้วก็ชั้นบนสุด
อันนี้จะเป็นหน้าที่9ครับข้างหลังจะเป็นหน้าที่10อีกครับ
โอ้
10หน้าเนาะ
เขามั่นใจว่าเป็นทศกัณฐ์ไม่เปลี่ยนนะลูกนะ
ที่ผมดูแล้วมันน่าจะใช่นะ
น่าจะใช่
ถ้าใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปดูคำตอบกันเลยครับพร้อมๆกันว่าใช่หน้าของทศกัณฐ์หรือไม่ใช่ครับ
ทศกัณฐ์
เฮ้ยทศกัณฐ์
ถูกต้องครับ หน้าทองกับหน้าปกติเนี่ยเขาต่างกันยังไง
คือหน้าเขียวครับจะเป็นอารมณ์ปกติเลยครับแต่ว่าถ้าหน้าทองจะเป็นแบบว่าอารมณ์ดีหรือจะไปเกี้ยวสาวครับ
เอามาหน้าที่สองกันเลยเนาะ
ครับ
หน้าที่สองมาค่ะ
อุ้ย
น้องอิคคิวถึงกับชะงักไปเลยล่ะครับท่าทางจะเจอโจทย์หินเข้าแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นนิลนนท์ครับ
นิลนนท์อยู่พวกไหนครับพวกลิงหรือพวกยักษ์
ฝ่ายพระรามครับเป็นพวกลิงครับ
นิลนนท์มีกายสีอะไรอะลูก
สีส้มครับเป็นลูกของพระเพลิงครับ
ดูจากตรงไหนถึงรู้ครับว่าน่าจะเป็นนิลนนท์ครับ
ตรงลักษณะปากมันครับถ้าเป็นปากลิงอะครับมันจะอ้าแล้วก็มีลิ้นโผล่มาครับแต่ว่าถ้าเป็นยักษ์จะเป็นยิ้มอย่างนี้ครับ หรือไม่ก็ปากสยายก็เป็นอย่างนี้ไปเลยครับ
คิดว่าภาพนี้ทีมงานถ่ายจากมุมไหนลูก
ถ่ายจากข้างบนอย่างนี้เลย
เขาถ่ายจากข้างบนลงไปเหรอครับ
ครับผม
โอ้
มั่นใจเหรอลูก
มั่นใจ
มั่นใจครับ
อ่ะไปดูว่า ตัวละครตัวนี้
ครับ
จะใช่นิลนนท์หรือไม่ไปดูพร้อมกันครับ
ไปดูกันเลยครับ
นิลนนท์ครับ
โอ้ เขาถ่ายจากแค่มุมปากลงมาข้างล่างจริงๆด้วยนะ
โอ้แสดงว่าเก่งมากนะ
อันนี้คือลงรายละเอียดไปแล้วนะเพราะว่าทหารลิงของพระลักษมณ์พระรามเยอะมากเลยเนาะก็คือถ้าคนไม่ได้สังเกตเนี่ยก็จะมาแค่แวบๆแวบๆแต่เขาจำได้หมดเลยอ่ะ
ภาพสุดท้ายนะภาพสุดท้ายมาเลยครับ โอ้โหพระเจ้าพระคุณเอ้ยภาพสุดท้ายก็ยากเหลือเกิน
หนูเห็นอะไรลูกหนูเห็นอะไร
มงกุฎครับ
เป็นมงกุฎ
ว่าน่าจะเป็นพระอินทร์ครับ
ดูจากตรงไหนรู้ว่าคือพระอินทร์
เพราะว่าถ้าเป็น พระลักษณ์อะครับ จะเป็นทองไปเลยครับ แต่ว่าอันนี้พระอินทร์จะมีสีเขียวตรงไอ้เนี่ยครับ แล้วจะมีไอ้เนี่ยครับมงกุฎกาบไผ่ ย้อยไปข้างหลังครับ
ช่างสังเกตเนาะ
หนูอยู่กองพิสูจน์หลักฐานเหรอลูก หนูรู้หมดเลยรู้ลึกรู้จริงจริงๆเลยลูก
สีเขียวๆนั่นคืออะไรนะเมื่อกี้จมูกเหรอ
ครับผม
แสดงว่า หน้าเขาเป็นสีเขียว
ใช่ครับ
มีโอกาสเป็นตัวอื่นได้ไหมลูก
ถ้าคนเขาไม่สังเกตมงกุฎกันก็น่าจะเป็นพระรามครับ
เฮ้ย
ไปเฉลยกันดีกว่า
เฉลยดีกว่าว่าจะใช่พระอินทร์หรือไม่นะครับไปดูเฉลยกันครับ พระอินทร์
เก่งจังอ่ะ
สุดยอดว่ะนี่เขาถ่ายจากมุมบนลงไปแล้วช่างแกล้งเด็กเนาะทดสอบเขาอะ
ไม่ได้เอาแต่ตรงหน้ามาเนาะนี่ก็แบบว่า
เพราะฉะนั้นนะเป็นเรียกว่าคำถามลองใจดีกว่าคำถามลองใจได้มาทั้ง3ภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถูกหมดทั้ง3ภาพเลยครับ
เก่งมาก
นี่แค่น้ำจิ้มนะครับเนี่ยแต่บททดสอบยังไม่หมดเท่านี้รู้ใบหน้าไปแล้วแต่ชีวประวัติของแต่ละตัวละครล่ะอิคคิวจะรู้หรือเปล่าไปวัดกันที่บททดสอบสุดท้ายกันเลยครับ
เมื่อกี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเรามีบททดสอบที่ยากกว่านั้นอีกพี่เอ
คืออะไร
ฮะ
บททดสอบนี้นะจะให้ตอบคำถามให้ถูก อย่างน้อย10ข้อภายในเวลา120วินาที
ครับผม
คิดว่าทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
นี่
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์ทั้งหมดนี่แหละลูกนะสมาธิดีๆฟังคำถามดีๆนะลูกนะ
ครับ
ถ้าข้อไหนตอบไม่ได้หนูก็ข้ามไปพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับนนทกตายแล้วเกิดใหม่เป็นอะไรครับ
เป็นยักษ์ทศกัณฐ์ครับ
หอกโมฆศักดิ์เป็นอาวุธคู่กายของใคร
กุมภกันครับ
ถูกครับ
บอกชื่อพญาวานรมา5ตนค่ะ
นิลนนท์ชมพูพานหนุมานองคตสุขีพครับ
เยี่ยมมากถูกครับ
ตัวละครใดที่ถูกพระลักษณ์ตัดหูจมูกแขนขา
สัมมนขาครับ
นางสัมมนขา
ลูกที่เกิดกับหนุมานและนางเบญจกายมีชื่อว่าอะไรครับ
อสุรพัฒน์ครับ
ถูกครับ
เก่งจังตัวละครใดเป็นฝาแฝดกันและเป็นลูกของใครครับ
ทศคีรีวันกับทศคีรีธรครับเป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางช้างครับ
พี่เพกมีภรรยาชื่ออะไรครับ
ตีชดาครับ
ชิวหาตายเพราะโดนอะไรตัดลิ้นครับ
จักรของทศกัณฐ์ครับ
ถูกครับ
ใครคือผู้ที่นำมัจฉานุไปเลี้ยงดูหลังจากที่นางสุพรรณมัจฉานำไปทิ้งไว้ที่ชายหาดครับ
มายาลาภครับ
ถูกครับ
บอกพี่น้องร่วมบิดากับนางสีดามา3ชื่อครับ
อินทรชิตภายนาสุริยวงศ์10รถครับ
เก่งมากครับ
มายราบถอดดวงใจไว้ที่ใดครับ
แมลงภู่ครับ
ถูกครับ
อินทรชิตได้สอน3สอนจากใครและมีชื่อสอนอะไรบ้างครับ
พระอิศวรชื่อสอนพรหมาสครับพระพรหม ได้สอนชื่อว่าสอนนาคบาทครับจากพระนารายณ์ชื่อสอนวิษณุปานัมครับ
ถูกครับเก่งจังเลย
มัจฉานุมีแม่เป็นตัวอะไรครับ
นางเงือกครับ
เมื่อทศกัณฐ์ตั้งอุโมงค์บำเพ็ญตบะใครได้รับมอบหมายให้ไปทำลายพิธีครับ
หนุมานสุขีพนิลนนท์ครับ
โอ้ถูกครับ
หนุมานสุครีพนิลนนท์ทำลายพิธีตั้งอุโมงค์บำเพ็ญตบะของทศกัณฐ์ยังไงครับ
หนุมานใช้น้ำล้างเท้าของเบญจกาครับ
ภรรยาคนแรกของหนุมานชื่อ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ทึ่งมากๆเลยตั้งแต่ข้อแรกนะจนข้อสุดท้ายนะแต่กติกาของเราเนี่ยอย่างน้อยต้องตอบให้ได้เกิน10ข้อ
ครับ
แต่หนูรู้ไหมว่าหนูตอบไปได้กี่ข้อ อีคิวได้ไปทั้งหมด15 ข้อครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าจำชื่อตัวละครก็ยากแล้วนะพี่
ครับ
และยังต้องจำว่าคนนี้ทำอะไรเป็นลูกใครทะเลาะกับใครออกตายแล้วไปเกิดเป็นใครยากจังเลยอะ
ไม่เสียเปล่านะลูกกับการรักการอ่านของหนูบอกเลยถ้ารุ่นหนูแล้วตอบคำถามได้ขนาดนี้เขาน่าจะได้เรียนในระดับชั้นเกือบจะอุดมศึกษาแล้วอะ
นะ
ถึงจะต้องรู้เรื่องรามเกียรติ์ลึกขนาดนี้แต่นี่ระดับประถมเองนะลูกต้องยอมรับว่าหนูเก่งจริง
ต้องขอชื่นชมครับน้องอิคคิวครับเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนเฉลียวฉลาดและที่สำคัญเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนรักคุณยายนะเวลาว่างก็ดูแลคุณยายพาคุณยายไปหาหมอดูแลคุณยายนู่นนี่นั่น จึงพาน้องอิคคิวมาประสบความสำเร็จในวันนี้ ชื่นชมครับ
เก่งด้วยแล้วใฝ่รู้ด้วยแล้วเป็นเด็กดีกตัญญูด้วย
ครับ
เอาไงกันดีพวกเรา
เอา
ให้ไปเลยฮะ
ได้ใจไปเลย
วันนี้นะครับเขาพกความเก่งมาเก่งเล็กใจใหญ่ของเราทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วนี่คือของรางวัลที่น้องอิคคิวต้องได้รับครับ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วหลับตาเลยครับน้องอิคคิวครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับ1 ถึง 3เลยลูกแล้วลืมตาเลยคุณยายด้วยนะ
1
2
2
3
3
ลืมตาครับ
วิ่ง คุณยายมานี่แล้ว
ยายดีใจไหมครับ โอ
ไปโยนเตีย้งหน่อย
ยายมาสิ ตัวนี้แข็งแรงแน่ๆ
คุณยายนั่งเลย
ทดสอบกันมาแล้วยายนั่งเลยยาย รู้ไหมไม้เนี้ยนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
ใจค่ะ
ดีใจค่ะ
แบบนี้ป่ะฮะที่อยากได้อ่ะ
ค่ะ
ใช่เลย
ยายมีอะไรจะบอกกับหลานคนนี้บ้าง
รักค่ะ ขอบใจนะที่ทำเพื่อยาย
ดีใจที่ได้ซื้อเตียงให้ยาย ผมรักยาย
อ๋อ
นึกว่าจะมานอนด้วยค่ะ
อ๋อตกลงจะมานอนด้วยเหรอคะ
เฮ้ย
อ๋อ ดีจังเลยอ่ะต้องบอกว่าเป็นเด็กดีเนาะเป็นเด็กกตัญญูด้วยนะคะแล้วก็เป็นเด็กเก่งด้วยวันนี้นะคะน้องอิคคิวของเราก็ได้รับรางวัลจากทางรายการนะคะมูลค่าทั้งหมดนะ 14,000 บาทเย้ โอ้
นอกจากนี้ทางรายการของเรานะครับยังมีคิดโดไอมูอะเซโลล่าซีพลัสมัลติวิตามินแล้วก็คิดโดโปร DHA เม็ดเคี้ยวหอมอร่อยดีมีประโยชน์มามอบให้น้องอิคคิวแล้วก็คุณยายด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับยายโอ้ยน่ารักจัง
ยายรับไปเลย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งคุณยายด้วยนะคะแล้วก็น้องอิคคิวด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือเก่งเล็กใจใหญ่ของเราในวันนี้นะครับน้องอิคคิวครับผม
เก่งเล็กใจใหญ่